สวัสดีค่ะ ฮักสุขภาพ channel วันนี้ขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะคะโรงเรียนของเรานี่เองนะคะขอบคุณเจ้าของห้องนะคะ ฝั่งนี้เลยนะคะที่ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเรานะหรือเปล่า วันนี้เช้านี้นะคะ มาอบอุ่นร่างกายแล้วก็เดี๋ยวจะนี่เลย นี่ตัวนี้ของเล่นใหม่ไม่ใหม่หรอก แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นบาร์เบลนะคะ ขนาดน้ำหนักที่ใส่เข้าไปก็ประมาณสองข้างนะ ประมาณไม่เป็น สิบห้า โล รวมทั้งบาร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเล่นวันนี้จะเล่นหลังหลังส่วนบนนะส่วนบนกับหลังส่วนล่างเพื่อสร้างให้แกนกลางลำตัวเราแข็งแรง จะเป็น deadlift กับ dead row นะ dead row นี่คือเล่นท่านี้เลยนะปึ๊บปึ๊บอ่าเป็นกล้ามเนื้อหลังช่วงบน dead row นะส่วน deadlift จะเป็นอย่างนี้เลย ลงไปแล้วขึ้นมาใช้กล้ามเนื้อหลังดึงเป็นหลังส่วนล่างนะโอเค เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย วอร์มก่อนยืดกล้ามเนื้อนะคะ กอดเพื่อให้มันแบบร่างกายเตรียมพร้อมเนาะแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บยืดหลังยืดแขนนะคะโอเคนะคะวันนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสี่นะคะโรงเรียนของเรานี่เองนะคะในวันหยุดบรรยากาศเงียบเหงาโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ dead row นะคะสัก สามถึงห้า เซตนะวันนี้ไปดูว่าจะได้กี่เซตนะจำนวนครั้งก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเพราะน้ำหนักมันไม่ได้แบกมากโอเคไป dead row หลังส่วนบนเลยขอขยับมุมกล้องเข้ามานิดนึงนะคะโอเค
Three, two, one.
ดึงเซตท่าร่างกายก่อนนะดึงสะโพกไปด้านหลัง หลังตึง หลังตรง ดึงสะโพกไปด้านหลังนะงอเข่าเล็กน้อย จากนั้นเราถือบาร์เบลหน้ามองตรงนะ ดึงข้อศอกไปปุ๊บให้บาร์เบลแตะบริเวณประมาณหน้าท้องเปิด ดึงข้อศอกไป หลังตรงนะคะ หลังตรง ดึงสะโพก ล็อกลำตัวไว้ ออกแรงดึง หายใจออก ผ่อนแรง หายใจเข้า โอเค ไป เริ่ม เจ็ด แปด มาดูว่าจะได้กี่ครั้ง เก้า สิบ จำนวนครั้งเอาให้เราไหวนะ วันสองครั้งสุดท้ายให้มันฝืนๆ สิบสาม น่าจะได้ยี่สิบ เพราะน้ำหนักมันไม่หนักมาก โอเค เวลาวางเรายืดตัวให้ตรงแล้วก็ย่อเข่าลงวาง ป้องกันการใช้หลังนะ ป้องกันการบาดเจ็บที่หลังนะคะ เวลาเราวางเนี่ยบางคนจะชินกับการวางของแบบนี้ แล้วก็ยก ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะปวดหลัง เราต้องย่อ ย่อลงแบบนี้ ชึบ แล้วก็ยกขึ้น โอเค จิบกาแฟก่อน วันนี้ก็วันหยุดชิวๆ จิบกาแฟไปในในกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะ จะเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเรามีอัตราการเผาผลาญที่ที่ดีขึ้น เยี่ยม three in one ตามด้วยน้ำ ไปต่อ เซตสอง ฝากทุกคนนะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะ มีอยู่สามอย่างนะคะ ที่ที่ขอเลยนะ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ หลากหลาย และสาม ออกกำลังกาย อย่างน้อย อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง เราจะได้อายุยืนนะคะ แล้วก็พึ่งหมอให้น้อยที่สุดนะ โอเค let's go second set ไป one มันจะเป็นช่วงกล้ามหลังกล้ามเนื้อหลังช่วงบนหรือว่าช่วงใต้ปีกนะ ผู้หญิงเล่นได้นะที่แบบมี มีปัญหาเวลาใส่เสื้อในแล้วมันแบบ หย่อนหรือว่า มันมันปลิ้นออกมานะคะ ช่วยกระชับได้ อ่ะสิบค่ะสิบครั้งให้ได้ ล็อกหลังให้ตรงไว้ Two more. โอเค วาง หลัง ส่วนบนนะคะได้ไปละสองเซต น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เซตนะถ้าดูจาก กำลังตัวเองนะคะ กล้ามเนื้อหลังเนี่ยคือ เราเล่นเพื่อให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงนะเราจะไม่ได้เล่นเพื่อโชว์เพราะเราไม่ได้ไปถอดเสื้อโชว์นะ แต่กล้ามเนื้อที่จะ ที่จะทำให้ใส่เสื้อผ้าแบบสวยก็คือไหล่กับ กล้ามเนื้อแขนนะพอเราใส่ นี่มีนิดนึง <laughs> มีนิดนึง คือถ้าไม่เล่นมันก็จะ ไขมันมันก็จะเยอะไงเราต้องสร้างกล้ามเนื้อ โอเค จิบกาแฟก่อนแล้วต่อด้วยเซตสาม อ้าว ของเล่นไหลมาเนี่ยไม่มีใครบอกเลยเนี่ย ดีนะติดเสา ไปกันต่อ เซตที่สาม ใครสนใจเสื้อกีฬาพิมพ์ลายนะมีหลายสีนะ ติดต่อได้ตัวละร้อยนะเป็นยี่ห้อ ที่สปอร์ต ข้างหลังโล่งๆเลย สกรีนเพิ่มได้ โอเคเซตที่สามอ่ะ ไป ล็อก ดึงวัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองดึง สาม สี่ สิบห้า ต้องดึงสะโพกไปข้างหลังเพื่อให้หลังตรงนะ โอเค ยังไหวอยู่นะ สามเซตนะ ยังไหวอยู่ อ่ะ ระหว่างเซตเราจะยืดท่านี้ ยืดกล้ามเนื้อหลัง ใครแบบยังไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบแนวไหนแนะนำเลยนะคะ body weight หรือว่ามีดัมเบลเล็กๆก็ได้ สร้างกล้ามเนื้อนะคะ พอมีกล้ามเนื้อเยอะ กล้ามเนื้อมันจะทำงานตลอดเวลา มันจะในขณะที่เราไม่ได้ออก มันก็จะเผาผลาญ เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานในการทำงานนะคะ กล้ามเนื้อนะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้อธิบายแบบครูพละบ้านๆนะ ไม่ได้อธิบายแบบนักวิทยาศาสตร์การกีฬา จริงๆก็ก็เรียนมานิดนึงนะ เรียนมาเรียนมา แต่ว่าไม่ได้วิชาการมากเท่าไหร่ โอเค เซตที่สี่เราไม่ได้เน้นวิชาการมาก เราเน้นแบบการปฏิบัติ ให้มันเข้ากับบริบทของคนออกนะ ไปเอ็ด ใช้หลังดึงนะ แขนทำงานจริงนะ แต่ว่ากล้ามเนื้อหลังทำงาน โอเค เซตที่สี่ finish มันเล่นหลังไม่ได้ไม่ได้เมื่อยมากนะ แต่ว่ามันจะกล้ามเนื้อรองที่เราจะได้ก็คือแขนหน้านะ แขนหน้าที่ใช้ในการดึง แต่ว่ากล้ามเนื้อหลังเนี่ยได้เป็นหลัก หลังบนน่าจะอยู่ที่สี่เซตนะ ไม่ถึงห้า เพราะว่าเราต้องเหลือแรงไว้เล่นหลังล่างด้วยนะ แล้วก็มันก็จะเล่นขาด้วยนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวนะ พลังงานก็จะหมด ออกกำลังกายตอนเช้าก็ก็ดีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้พลังงานเนาะ กลางคืนไม่ได้ใช้พลังงานนะคะ นอน โอเค หลังส่วนบนนะคะ หรือว่าท่า dead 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 row นะคะ ก็จะเสร็จสี่เซต ต่อไปจะเป็นหลังล่างนะ dead lift อีก ไปดูกัน อ่ะ Deadlift ก็จะท่าเดียวกับ Dead Row เลย จับน้ำหนักขึ้นมาแล้วดึงสะโพกไปด้านหลังนะดึงสะโพกเหมือนลักษณะนั่งเก้าอี้งอย่อเข่าเล็กน้อยนะแต่เราจะค่อยๆปล่อยน้ำหนักลงโดยที่หลังตรงน้ำหนักเลยเข่าแล้วก็ดึงขึ้นยืดตัวขึ้นใช้หลังส่วนล่างดึงหย่อนสะโพกไปด้านหลังเลยเข่านิดนึงแล้วดึงขึ้นโอเคไปท่านี้ที่จะต้องบังคับคือหลังตรงแล้วก็ตอนที่หย่อนลงสะโพกดึงไปด้านหลังค่อยๆหย่อนใช้หลังส่วนล่างดึงขึ้นโอเคไปสี่ครั้งค่อยๆหย่อนหายใจออกห้าหายใจเข้าเราต้องหายใจเข้าออกเพื่อใช้ออกซิเจนมาช่วยนะลดอาการบาดเจ็บนะถ้ามันเราใช้ออกซิเจนน้อยมันจะเกิดกรดยูริกขึ้นแล้วมาทำให้เรามีอาการเหนื่อยล้าออกกำลังกายมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วแต่เราให้มันเหนื่อยน้อยสุดนะถ้าหลังส่วนล่างแข็งแรงนะคะเราก็จะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันแล้วก้มเวลาอะไรนะตรงเอวนะไปเรื่อยๆนะคะนี่น่าจะได้ยี่สิบขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะคะห้องสมุดของเรานะคะอากาศดีมากชั้นสี่โอเคว้าวค่อยๆย่อลงระวังแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะในการถ่ายทำที่สปอร์ตเป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะเป็นอ่าเขาพิมพ์ลายเองนะจัดทำเองที่โรงงานเลยมีหลายสีมากนะโอเคจิบกาแฟไปด้วยวันนี้คลิปของเราอาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะตอนนี้สิบห้านาทีกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างน่าจะได้อีกแค่เซตเดียวเนาะจริงๆจะทำสี่เซตแต่ว่าแบตจะหมด <laughs> ก็เอาอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เดสลิฟอีก ไป ดึงสะโพกไป ลง เราเพิ่มความยากลงต่ำอีกหน่อย ไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ออกแรงหายใจออก สิบเอ็ด ผ่อนแรงหายใจเข้า บางคนออก ดึงยกน้ำหนักแล้วไปกั้นหายใจนะคะ มันจะไม่มีออกซิเจนนะคะ ก็หายใจเข้าออกปกติเนาะ มันจะไม่มีออกซิเจนไปช่วย ในการทำงานของร่างกาย ร่างกายจะขาดออกซิเจนไป ก็จะเกิดการเมื่อยล้าเกิดกรดแลคติกในร่างกาย ในปริมาณมาก โอ้ลมเย็น สบาย สามครั้ง